สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอย ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงให้วันนี้นะครับ ลงวันเว้นวันบางทีก็ไม่ได้ลงเลย เพราะว่าแนวทางช่วงนี้แนวทางผมหลุดนะครับ ก็ไม่อยากจะลงแนวทางให้สมาชิกเนาะลงไปก็เสียตังค์นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ท่านใดที่ ยังติดตามรับชมแนวทางยังชอบอยู่ นะยังชอบแนวทางอยู่ก็ เอาไปลุ้นกัน ส่วนท่านไหนที่ ไม่ชอบเนาะท่านเอาไปใช้แล้วท่านเสียท่านก็ผ่านก็ได้เนาะนะครับก็ลองไปติดตามแนวทางอาจารย์ท่านอื่นๆที่ เขา เดินดีเลขเขาเดินดีเนาะนะครับ แล้วก็มาตามวันที่ยี่สิบสี่กันเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับฮานอย วันนี้ผมจะลงให้เฉพาะ ฮานอยปกตินะครับ ครับเป็นฮานอยปกติเนาะ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับ เพราะเราไม่ทราบนะว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูเลขเด่นนะครับวันนี้ เลขเด่นวันนี้ผมให้สามตัวนะครับ สาม สี่ ห้า จับส่วนตัวประกบผมจับให้แค่สองตัวนะครับ เริ่มจากเลขสามก่อนเนาะ สามแปด สี่แปด ห้าแปด ส่วนตัวที่สองนะครับ สามห้า สี่ห้า ห้าห้า ครับมันก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมจับให้ชุดเดียวแล้วกันเนาะ ผมจับให้ แปด อันนี้ผมจะจับให้เฉพาะเลขแปดเน้นที่เลขแปดเนาะก็จะเป็นสามแปด สี่แปด ห้าแปดนะครับ ก็สามชุด ตามว่าเลขชุดนี้ผมชอบชุดไหนผมชอบสี่แปดนะครับผมเน้นในที่เลขสี่เลขเด่น นะครับ ฉะนั้นตัวที่ ติดก็คือชุดนี้เนาะสี่แปด ครับ ส่วนสามตัวผมก็จับให้ที่ห้าสี่แปด กับห้าสี่แปด ส่วนท่านที่ต้องการแต้มรวมนะครับแต้มรวมวันนี้ ถ้าท่านจะรูดนะผมให้รูดที่ห้ากับแปดนะครับจะเป็นแต้มรวมเนาะสามน้อย นะครับ รูดสามน้อยก็คือ ห้ากับแปด ครับวันนี้ผมไม่ได้จับชุดวินเนาะเพราะว่าแนวทางผม <coughs> คำนวณคิดคำนวณแค่ฮานอยปกตินะครับเพราะแนวทางอื่นมันหลุดนะครับมันจะเอามารวมกันไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็เอาชุดนี้ไปลุ้นกันก่อนนะครับ กับฮานอยนะครับปกติ ก็มาทวนกันอีกรอบนะครับเลขเด่นสาม สี่ ห้านะครับผมเน้นในที่เลขสี่นะครับเน้นในที่เลขสี่ ส่วนตัวเจาะก็เจาะสาม แปด สี่ แปด ห้า แปดแต่วันนี้ผมเน้นในที่ สี่ แปดนะครับติดเลขแปดนะครับ มันจะสาม แปดก็ได้สี่ แปดก็ได้ห้า แปดก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ชอบห้าก็จับที่เลขห้าเนาะนะครับก็จะเป็นสาม ห้า สี่ ห้าแล้วก็ห้า ห้านะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ที่ ห้า สี่ แปด นะครับห้า สี่ แปดส่วนสามน้อยนะครับก็จะรูด นะครับ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมให้รูด ให้รูดที่ สามน้อยก็รูดสองตัวนี้เนาะ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นที่เลขแปด ใครจะนำไปรูดสามน้อย มันก็มีโอกาสมาทั้งสองตัวแล้วก็มีโอกาสหลุดทั้งสองตัวเหมือนกันนะครับเพราะช่วงนี้แนวทางผม มันไม่ค่อยเดินนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิบ เดือนหนึ่ง ขอไปครับเดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็ขอเน้นย้ำอีกรอบเนาะนะครับสำหรับท่านที่ นำแนวทางไปใช้นะครับท่านเสีย ท่านก็อย่านำไปใช้เลยนะครับเพราะว่า แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็ไม่ทราบหรอกว่าผลมันจะออกอะไรนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ท่าน นำไปใช้ท่านก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะ ถ้าท่านไม่นำไปใช้นะครับท่านก็ไม่เสียตังค์นะครับก็แค่นี้เนาะ ครับขอโชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ